คณะกรรมการ
อีสานแม่นบ่ครับ
ต่อไปจะเป็นหนุ่มโพนทองจุดจ้า
บ้าว่างัน
เพิ่นมัดต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อมัดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ลูกแก้วอีสานเสียตั้มนะครับได้สามร้อยยี่สิบคะแนนครับผมลูกแก้วอีสาน
ชมบรรยากาศ รอบๆ
ต่อไปทีมงานฐานหนึ่งท่านอยู่ที่ฐานหนึ่งเป็นของหนุ่มโพนทอง หนุ่มโพนทองวัดสิริมงคลสองครับเอาคุยกันท่านคุยกัน ฐานหนึ่งเลยท่านฐานหนึ่งพับยนต์มาเลยฐานสอง
ต่อไปก็เป็นแอดเทวดาเนาะจ้า บั้งสิเป็นฐาน
สามเป็นฐานยังครับฐานครับลูก
อันนี้บั้งไฟมีแต่ค่ายใหญ่ๆดังๆจ้า ฐานหนึ่งจะเป็นฐานจุด กำลังต่อปลั๊กไฟอยู่จ้าฐานหนึ่ง รอลุ้นบั้งไฟนำกันจ้า บ้านหนุ่มโพนทองมื้อนี้เพิ่นสิทำเวลาได้เท่าใด
ตอนตอน หกสิบแปดสิบ ไปสองร้อยท่าน เออฐานหนึ่งฐานหนึ่ง
รอลุ้นนำกันจ้าบั้งไฟฐานหนึ่ง
แต่บอกไปในบ้าน
บั้งไฟฐานนี้จะปิดช่วงบั้งไฟหนุ่มโพนทองจุดแล้วจังสิแม่เทวดาจุดจ้า
พี่น้อง ก็ต้องเบิ่งเจ้าของน้ำนะครับขยับขยายออกห่างๆครับ
จ้า
ครับ อ่าทางคณะกรรมการนะครับอยู่ข้างหน้ากับเบิ้งนะครับถ้ามีคนอยู่ทางหลังฐานนะครับก็ต้องจุดนะครับไปออกมาทุกคนนะครับ อ่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นกับบ่ทันได้หนีนะครับวันว่าเพิ่น ถ้ามีคนอยู่ทางหลังฐานหรืออยู่ใกล้นะครับก็ให้ออกมานะครับเพิ่นจังสิให้จุด ออกมาปูออกมามีแต่รุ่นปูเลยอย่าเว้ายาก ฐานสองกระยับถอยเลย จะจับมาดอกวุ้นเขาจะเอื้อนพอยังยังเขียดมาต้นเต้าอยู่ จนนั้นต้องปูแล้ว
รอดูไฟ ฐานหนึ่งจ้าหนุ่มโพนทองเนาะนี่ทีมงานเพิ่นค่ายเพิ่น
ไปสองร้อยนะพี่น้องเด้อ
กำลังรอ
อย่าโสกันนะครับ เรียบร้อยไป เรียบร้อยนะครับขออนุญาต บังไฟพร้อมคนพร้อม ขึ้นสูงสูงลงตาตาตกใกล้ๆได้หลายๆ คอยทำงานหนุ่มโพนทอง วัดสิริมงคลสองจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ปึ้งปึ้ง
บ่เห็นหยังเลยบาดนี้
จะรอดแล้วทีเดียวเชียวแหละ
ควัน ควันแฮง
เออราคาบ่สูงรุ่นไปก่อนตัวเลขมันบ่สูง รุ่นไปรุ่นไป ลังหาลมหัวกุดไงพัดขึ้น
โอ้ยพุ่นไปและพุ่น
นี่ตีเมฆนี่ละมันคือตัวการเนี่ยเมฆมันไหลมากบมาเกินเนี่ย พี่น้องต้องดูไปก่อนครับดูไปก่อนตัวเลขไม่สูง เอฟเทวดาออกมาคุยกันเลยนี่ปัจจัยสร้างเอฟเทวดาอยู่นี่ครับนี่ มามา
หนุ่มโพนทองจ้ะ
ไอเบิร์ดไอเบิร์ด
คณะกรรมการ
เอามาคุยกับเอฟเทวดาให้แน่ครับนี่
คนหลายหลายจ้ะ คนหลายคัก
ในบาได้บังไฟลำดาบเขาเมฆ
ต่อไปสิแม่นแอดเทวดาจุดเนาะจ้า คณะกรรมการเพิ่นก็ นอนจับเวลาเนาะ นอนจับเวลา บ่ทันได้เห็น
ไปทางเก่าบนลาแน่
บ่ทันได้เห็นดอกบั้งไฟอยู่
ปูนคนมันไปปูน สองนาทีผ่านไป
หาบั้งไฟก่อนเนาะ
โอ้ยสามร้อยกว่าจังไรนาฬิกาเจ้าคือสิดีแท้
บ่เห็นดอกบั้งไฟ
ประกาศประกาศครับประกาศ เจ้าของรถร้อยเอ็ด ยีสุขอท่อสี่เจ็ดสามหกที่จอดอยู่โรงเรียน อ่าจอดปิดท้ายจอดปิดหน้ารถเพิ่นเพิ่นที่ขยับออก เพิ่นที่เพิ่นที่เลื่อนรถ รถจอดอยู่โรงเรียนนะครับให้ไปขยับรถนะ ขอท่อสี่เจ็ดสามหกร้อยเอ็ดครับที่จอดอยู่โรงเรียนปัตตาวางนะครับไปเคลื่อนรถให้นะ อยู่สนามโรงเรียน สนามโรงเรียนนะครับสนามฟุตบอล หายไปเคลื่อนรถของกันนะ ตอนนี้กระจกทางนึงนี่นั่งมารู้นี่
ออกมาแล้ว ปากขาวบางๆ ถลาเลยนะครับใส่หัวถลาล่อน เกิดตกกับขาวแจ้งแจ้ง ล่อนเลยท่านล่อนเลย สองร้อยท่านไป อ่านี่ครับ ออกมาช่องน้ำเงิน สีเล็บเจ็บเล็บเจ็บลงมา ออกมาหาปากขาว ถลาเลยท่านถลาเลยถลาล่อน ล่อนเลยนะครับ จุดสองทางไปด้านน้อง มาทุกท้าย ตึม สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบเนาะจ้า หนุ่มโพนทองได้สองร้อยสามสิบต่อไปไป รอลุ้นผลงานของแอดเทวดาจ้า